สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาฟัง สุภาษิตบทที่ยี่สิบสี่ตัวกันนะเจ้า ก็ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุด เป็นผู้กล่าวเป็นผู้สอนเฮานำเฮาเป็นความเข้าใจของเฮาเป็นความเข้าอกความเข้าใจของเฮาช่วยเฮาให้ได้ฮู้แล้วก็เข้าใจถ้อยคำของพระเจ้านำสติปัญญาของพระเจ้ามาเดินเติเดินกับพระเจ้าในแต่ละวันด้วยกันนะเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเจ้าสวัสดีเจ้า สุภาษิตบทที่ยี่สิบสี่ อย่าคิดริษยาคนชั่วหรือปรารถนาอยู่กับเขาเพราะว่าใจของเขาคิดประกอบการทารุณ และหิมฝีปากของเขา อู้การประทุษร้าย เฮือนนั่นเขาสร้างกันด้วยปัญญาและสถาปนามันไว้ด้วยความเข้าใจ ด้วยความฮู้บรรดาห้องก็เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ล้วนประเสริฐและเพลิดเพลินทั้งสิ้น คนฉลาดมีกำลังนัก และคนมีความฮู้ก็เพิ่มกำลังขึ้น เพราะว่าด้วยการนำที่ฉลาด เจ้าก็เข้าสงครามได้และด้วยมีที่ปรึกษามากๆก็มีชัยชนะ สำหรับคนโง่นั่นปัญญาสูงเกินไป ที่ประตูเมืองเขาเขา บ่อ้าปากอู้ บุคคลผู้กะแผนงานทำความชั่ว เขาฮ้องกันว่าคนเจ้าเล่ห์ การคิดประดิษฐ์ การคิดประดิษฐ์ความโง่เป็นบาป และคนมักเยาะเย้ยเป็นที่น่าเกลียดน่าจังแก่มนุษย์ ถ้าเจ้าท้อใจในวันเคราะห์ร้ายกำลังของเจ้าก็น้อย จงช่วยบรรดาผู้ที่ถูกนำไปสู่ความผิดความมรณา จงช่วยยึดบรรดาผู้ที่ปัตตุปัตตุเป๋ไปเพื่อถูกฆ่า ถ้าเจ้าจะว่าดูเตอะเขาบ่ฮู้เรื่องนี้เลย พระองค์ผู้ทรงสั่งใจจะบ่ทรงเพ่งเล็งกา พระองค์ผู้ทรงเฝ้าวิญญาณอยู่เหนือเจ้าจะบ่ฮู้กา และพระองค์จะบ่ทรงฮ้องเอาจากคน เอาจากคนตามการกระทำของเขากา บุตรชายของเฮาเหยจงรับประทานน้ำผึ้ง เพราะเป็นของดีและน้ำผึ้งที่หยดจากรวงนั้นมันมีรสหวาน จงฮู้เต๊อะว่าปัญญาก็เป็นเช่นนั้นแก่วิญญาณ ถ้าเจ้าพบปัญญา ก็จะมีอนาคต และความหวังของเจ้าจะบ่ถูกตัดออก อย่าหมอบคอยอย่างคนชั่วร้ายเพื่อต่อสู้กับที่อาศัยของคนชอบธรรม อย่าทำทารุณแก่เรือนเฮือนของเขา เพราะคนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแล้วก็ลุกขึ้นแหม แต่คนชั่วร้ายจะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำลง อย่าเปรมปรีเมื่อศัตรูของเจ้าล้ม และอย่าให้ใจของเจ้ายินดีเมื่อเขาสะดุด เกรงว่าพระเจ้าจะทอดพระเนตรและบ่ทรงปอใจ และทรงหันความเกี้ยวจากเขาเหีย เจ้าอย่ากังวลกระวนกระวายเพราะคนกระทำบาป และอย่ามีใจริษยาชั่วร้าย เพราะคนชั่วบ่มีอนาคต ประทีปของคนชั่วร้ายจะถูกดับเหีย ผู้ชายของเฮาเอ๋ย จงยำเกรงพระเจ้าและพระราชา อย่าขัดพระทัยของทั้งสองพระองค์เลย เพราะภัยพิบัติจากพระองค์ทั้งสองจะอุบัติขึ้นโดยพลัน และผู้ใดจะทราบจะฮู้ถึงความพินาศที่จะมาจากพระองค์ทั้งสอง ข้อความเหล่านี้เป็นคำกล่าวของปราชญ์ด้วย การลำเอียงในการตัดสินนั่นบ่ดีเลย บุคคลผู้ว่ากล่าวแก่คนชั่วร้ายว่าเจ้าไร้ความผิด จะถูกชนชาติทั้งหลายแจ้งและประชาชาติเกลียดชัง แต่บรรดาผู้ขนาบเขาจะมีความปิติยินดี และพรอันดีจะมีอยู่กับเขา ผู้ให้คำตอบที่ถูกจะจูบหิมฝีปาก จงเตรียมงานของเจ้าภายเจ้าที่ภายนอก ทำทุกอย่างของเจ้าให้พร้อมที่ในนา และหลังจากนั้นก็จงสร้างเฮือนของเจ้า อย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างบ่มีเหตุ และอย่าหล่อลวงด้วยหิมฝีปากของเจ้า อย่ากล่าวว่า ข้าจะทำแก่เขาอย่างที่เขาได้ทำแล้วแก่ข้า ข้าจะทำตอบแก่เขาอย่างที่เขาได้กระทำ เขาผ่านไปที่ไร่นาของคนเกียจคร้าน ข้างสวนองุ่นของคนที่ไร้สามัญสำนึก และนี่แน่มีตำแยงตำแยงอกขึ้นเต็มไปหมด และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยต้นเงือกหนาม และกำแพงหินของมันก็พังลง และเฮาได้เห็นหันและพิเคราะห์ดู เฮามองดูและได้รับคำสั่งสอน รับนิดเคิมหน่อย กอดมือพักไว้หน่อย แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างขโมย ความขับสนอย่างคนถือธนู ถืออาวุธสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า กล่าวผิดๆถูกๆก็ขอสุมาเต๊อะเนอะที่อ่านผิดอ่านคัดคัดไปนะเนาะ ก็ขอสุมาให้เจ้าตัวเนอะเจ้า ขอขอพระเจ้าอวยพร ขอที่เฮาได้ยินได้ฟังวันนี้ ก็ขอเฮานำมาใจในชีวิตของเฮาถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกัน ด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า สวัสดีเจ้า